สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกกำลังกายกัน 19 ท่านะคะ ท่าแรกง่ายๆ step touch ค่ะ ทำให้ได้ 8 ครั้งนะคะ ท่าที่ 2 step touch L 9 ชิด 9 ชิด ทำให้ได้ 4 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 leg curl L พับขาแตะสะโพก 4 ครั้งค่ะ ท่าที่ 4 ก้าวแทงเข่า step knee ทำให้ได้ 8 ครั้งค่ะ ท่าที่ 5 ก้าวชิดขึ้น 4 ครั้ง touch forward บวก double knee ก้าวชิดลง 4 ครั้ง แทงเข่า 2 ครั้ง ท่าที่ 6 grapevine ก้าวไขว้ก้าวแตะก้าวไขว้ก้าวแตะ ท่าที่ 7 พับขาแตะสะโพก leg curl 16 ครั้งค่ะ ท่าที่ 8 พับขาแตะสะโพก 2 ครั้ง double leg curl ท่าที่ 9 knee up แทงเข่าสลับข้าง 16 ครั้งค่ะ ท่าที่ 10 แทงเข่าข้างเดียว 16 ครั้ง ท่านี้ดีมากๆเลยนะคะ กระชับหน้าท้องเราค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ 16 ครั้งเหมือนกัน ท่าต่อไป heel touch วางส้น
แวบแรกที่มองไปมันเข้าใจอย่างแรง
16 ครั้งค่ะ
เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้ววงในอย่างแรง
เปลี่ยนแขนค่ะ สวนแขน ฮึบ ฮึบ
เล่น
สู้ๆค่ะคุณแม่ ทำให้ได้ 16 ครั้งเหมือนกัน
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้จะเลิกคุย
ครบ 16 ครั้งแล้วชกออกมาค่ะคุณแม่ เฮ้ย เฮ้ยอะเฮ้ยอะสู้ๆค่ะ
จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอ
ท่าต่อไป butterfly ค่ะ กระชับแขนค่ะ
เดียวเลิกได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งใจขอเพียงแค่เธอมารักกันยอมเลิกคุยทั้ง
ครบ 16 ครั้งแล้วเปลี่ยนแขนขึ้นข้างบนค่ะ
ใจแม่งแล้วพ่อจะได้รักว่างรอเดี๋ยวพอพี่บ่าวยังโซยังซิ่งกันจะดูนิ่งๆแต่ จริงผมอายเกี่ยวคือฉันเป็นมาชัดลายให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนมันเศร้า
ท่าต่อไป side tap เหวี่ยงแขนออกไป twist เอวนิดๆนะคะบริหารเอวเราด้วยค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ
คือผมคนเดียวเนี่ยจริงไหม เธอไม่แรงกับใครจะยกให้ผมเป็นใจจะมีแต่ผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คน
เหวี่ยงสองแขนค่ะยืดเหยียดนะคะ ท่านี้ดีมากๆค่ะบริหารต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้เราด้วย เสร็จแล้วค่ะยืดค่ะ5 6 7 8 9 10ด้านหน้าค่ะ5 6 7 8 9 10ด้านล่างค่ะ5 6 7 8 9 10ด้านหลังค่ะ5 6 7 8 9 10ด้านข้างค่ะ5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ5 6 7 8 9 10ก้าวขาขวาไปข้างหน้าหนึ่งข้างยืดขาค่ะ5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ5 6 7 8 9 10
เธอนั้นเป็นลูกสาวบ้าน
สลัดสลัดผ่อนคลายค่ะเพื่อให้ได้ผลดีอย่าลืมควบคุมอาหารนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ